E O S Gaming versus the S K five.
ในส่วนของ top lane ครับ ทีม EOS Gaming ครับ ส่งมาเป็น EOS Y Hello There นะฮะ ในส่วนของ The Escape Five คือ Alex Gore นั่นเองครับสำหรับ top lane แล้วก็ Jungle ครับ จะเป็นทีม EOS Gaming ส่งมาเป็น EOS Interface นะครับ เจอกับ The Escape Five Unknown ครับ
โอ้คนนี้ชาเลนเทีย
ครับ แล้วก็ เอ พี Carry ครับ ทีม EOS Gaming ครับ ส่งผู้หญิงลงมาครับ เป็น EOS ปูลินปูลินเซตใช่ไหม
อืม
นะครับ แล้วก็ The Escape Five เป็น เอ็ม เจ หรือว่า เอ็ม เจ Magician นั่นเองครับ ในส่วนของฝั่ง เอ ดี Carry ครับ หรือว่าตัวยิงครับ ทีม EOS Gaming ส่งมาเป็น EOS Legendary ครับ เจอกับ The Escape Five Dynamo ครับ แล้วก็ในฝั่งของ Support ครับ ทีม EOS Gaming เป็น EOS Batcat ครับ เจอกับทางฝั่งของ The Escape Five คือ Aristo ครับ แต่วันนี้ Aristo ไม่มาครับ ส่งมาเป็นอ่าอเล็กซานแทนนะครับ
อเล็กซาน
ที่ red buff ของฝั่ง EOS Gaming น่าจะโดนทาง Escape Five steal อย่างแน่นอนครับ เพราะเขาหาอย่างนี้แล้วโอลิซ่าเข้ามา โอ้โห โดนดึงต้องเผาไลท์ครับ แล้ววิ่งหนีจังหวะนี้ไม่รอดจริงๆครับ โดนไดนาม็อกที่เล่น เอ็ม เอฟ เก็บ first blood ไปจังหวะนี้อลิซ่าเพราะเจอตัวแบบเทรดนี่จะหามุมยืนก็ลำบากแล้วตรงกลางโดนแน่นอนดัสบิงเกอร์มาอเล็กกอหลบมาทางนี้ครับ แต่ว่าโดนเฟียเข้าไปแล้วแฟดลงแฟดตามไปเฟียครับจะเอาให้ได้ครับจังหวะนี้เคมายิงเล็กคอนนิ่งแล้วอีกไนเรียบร้อยครับวอร์ดไหน
ไอ้บอดต้นไม้อ่ะข้างบนก็สตัน
ยังได้เขายังมี skin ward อยู่แล้วด้านบนมีการบวกกัน Broken Wing ตัวลอยไปหนึ่งทีครับแต่จังหวะนี้โดนดึงกลับมาครับสำหรับทาง Y Hello There ที่เล่นทางรีเวนแล้วโดน Ignite ต้องสไลด์ออกครับจังหวะนี้ดาเลียสยังคงตามอยู่รอจังหวะดึงอีกหนึ่งทีแล้วแฟดไปปั่นครับเรียบร้อยนะฮะพร้อมทั้งใส่ Ignite เข้าไปด้วยก็ล่วงสิครับสำหรับทางรีเวนครับสลับมาสู้ครับเพราะตอนแรกนึกว่าโอ้โหเจอหวานล้อเข้าไปครับ
เฉาะเดี๋ยวอะไรก็ไม่รู้
Broken Wing หนึ่งทีตัวลอยครับจังหวะนี้เอาไงครับเกือบตายโดน Ignite แล้วแฟดตามไปโอ้แต่ก็แฟดหนีแต่โดน Ignite อย่างนี้พยายามปั๊มพอดฝืนแต่ไม่รอดจริงๆครับไปตายในป้อมของเองเรียกได้ว่าเน่าตายกันเลยทีเดียว
คือที่บอกค้างไว้คือการเลือกอลิสตามาโอ้ยข้างบนก็ตีกันเอาเอาตีกันเลยเออ
โอ้ด้านบนก็จะบวกกันอีกดึงเข้ามาอีกหนึ่งทีจังหวะนี้แต่ด้านล่างก็บวกกันอีกแล้วครับโอ้โห Unspeakable Horror ไปหนึ่งทีแล้วยิงตู้จอบหลานเรียบร้อยครับคอขาดกันเลยสำหรับทางเทรดครับตะเกียงหล่นเลยทีเดียวใช่ไหมจะเอาไหมไม่กล้าเอาครับส่วนทางหน้า Dragon ก็บวกกันเรื่อยๆสามารถเก็บ Dragon ไม่ได้จังหวะนี้ Exhaust ใส่ เอ็ม เอฟ เอ็ม เอฟ กำลังโดนไล่ครับจังหวะนี้โดน Ignite แต่วอยแบร์สามารถฆ่าน็อกเทิร์นไปได้แล้วแต่วันนี้ครับโดน stun แล้ว Ignite โอ้โห ulti ปาดคอไปครับสำหรับทางไลเวนนะแล้วก็อลิซาไม่รอดเช่นกันครับโดนทางเซตเก็บไปจังหวะนี้โดน Rolling Thunder แฟดมางัดครับจังหวะนี้พยายาม Arcane Shift หลบได้สวยงามหนีมาแต่โอ้โหเซตยังคงตามครับรีเวนดักหน้าเจอจังหวะนี้เอาคืนครับ Broken Wing หนึ่งจะปังเขาให้ยังคงจะบวกแต่ว่าโอ้โหวอลลีแบร์มาจากไหนไม่รู้หมีไม่เอาครับ Rolling Thunder มางัดกลับไปอีกหนึ่งทีจังหวะนี้ไล่ตบทางเซตเอายังไงโดนเดียเซนเทนดึงอย่างนี้ก็เสร็จสิครับสำหรับทางไลเวนโดนเก็บไปโดยอังโนครับของฝั่ง Escape Five ที่เล่นวอลลีแบร์นั่นเอง
แหมวันนี้อากาศมันช่างน่านอน
เราได้ป้อมไปแล้วครับสำหรับทาง เอ็ม เจ ครับเดซเทนไปเกี่ยวติดอีกแล้วโวยแบงงัดมาอีกหนึ่งตลบพร้อมทั้งเฟลครับและ
เอาดึงมา
เอ็ม เอฟ ครับโอ้โห Make it rain เราและยิงด้วย Impulse Shot Exhaust อีกหนึ่งทีเอ่อลิซ่าต้องใช้ ulti นะครับแล้วก็พารานอยพุ่งเข้ามาพยายาม Unspeakable แล้วแต่ว่าเซตครับมาจากไหนไม่รู้แล้วเดดมาร์คใส่เข้าไปแล้วโดนงัดกลับมาอย่างนี้ไม่รอดครับสำหรับทางน็อกเทิร์นคิลลิ่งสิบเอ็ดตกไปก่อนทางอเลสกอร์ที่เล่นเซตครับจังหวะนี้ทาง Escape Five ได้เปรียบจะเอายังไงครับ เหมือนจะตัดสินใจผลักเข้าป้อมทางด้าน bot lane หรือเปล่าแต่รีเวนมารอจังหวะเข้าบวกอยู่แล้ว แต่ว่าไม่กล้าเข้าครับ น่าจะเสียป้อมทางด้าน bot lane ครับ เรียบร้อยครับ ป้อม bot lane ของ EOS ตกเป็นของทาง เอส เค ไฟ ทันทีครับสำหรับทาง เอ็ม เจ ครับได้ kill นี้ไปอีกแล้วเนี่ยก็ warp กลับไปซื้อของกันสักหน่อย ตอนนี้ออก item มาจะได้เกาะไฟแล้วนะ แล้วจังหวะนี้ครับไปไหนรีเวนโรลลิงเดินมาต้องแฟนหลบจังหวะนี้แต่ไม่รอดโดนงานแล้วเดนมาร์กอัดเข้าไปจังหวะนี้จาโดสแลครับพร้อมเลเซอร์จูเกลเก็บไปได้ครับสำหรับทางอเลสกอร์ครับที่เล่นเซต โอ้โห Two Shot Barrage มาก็ไม่โดนด้วยนะฮะเมื่อกี้
โอ้
นะชอบเกี่ยวนะฮะจังหวะนี้สำหรับทางดาเลียสนะ เห็นสาวไม่ได้ต้องเกี่ยวตลอดแล้วจังหวะนี้ต้องแฟดหลบเขาแต่วอลลีแบร์แฟดมาจะเอาครับ
เอาตีตีตี โอ้แฟต
คำรามไปหนึ่งทีแล้วพยายามที่จะ Rolling Thunder แต่ว่าทาง เอ่อน็อกเทิร์นเนี่ยใส่เกราะทันนะฮะแล้วโอ้โห
น็อกเทิร์น
Headbutt Pulverize สวยงามแต่ทำอะไรไม่ได้ดันฟิงเกอร์ไปหนึ่งทีแต่โดนปั่นกลับมาจังหวะนี้เขาค่อนข้างอึดครับสำหรับทาง เอ็ม เจ แต่มองมาทางด้านล่างครับจังหวะนี้โดนลุมครับสำหรับทางอลิสตาครับ Two Shot Barrage ไปจริงนะฮะแต่ว่าไม่โดนครับจังหวะนี้รีเวนเข้ามาซ้อนอีกหนึ่งทีแล้วโบเคนวิงจะเอาให้ได้ครับยัด ulti เข้าไปสามารถล้มทางวอลลีแบร์ไปได้แล้วจังหวะนี้ Headbutt Pulverize อีกหนึ่งทีแต่โดนเดซเซนเทนดึงไว้ครับสำหรับทางทางอลิสตาแต่ทำให้เอสเอลสามารถฆ่าทาง เอ็ม เจ ได้เหมือนกันนะแล้วจังหวะนี้ตายครับสำหรับทางไดนามอกที่เล่นเอ่อ เอ็ม เอฟ ครับโดนเก็บไปแล้วทางนี้ก็เป็นคู่หูดูโอฆ่าแค้นกันมาครับ Unspeakable แล้วดัสบิงเกอร์จังหวะนี้ไล่สับไล่ฉอครับแต่ใส่ดาวไปเสร็จแล้วดึงเดซเซนเทนเข้ามาด้วยนะให้ป้อมยิงจังหวะนี้เฟงหนึ่งทีกลายเป็นว่าทางอินเตอร์เฟซครับลำบากครับแต่ว่ามาจากไหนครับโอ้โหอาเคนชิปไปยิงอีกหนึ่งทีสวยงามครับสำหรับทางเอสเวลครับ
ข้างล่างยังไม่จบ
เมื่อกี้แฟลตนะแล้วโอ้โหด้านล่างก็นี่อีกแล้วครับโดนเจ็ตมาเข้าไปเรียบร้อยสำหรับทางไลเวนสดใช่ไหมตามมาจะคิวครับ
เพื่อที่จะไล่ดันดันป้อมนะคะส่วนทาง EOS เนี่ยพยายามรู้รู้แล้วอยู่ในป่า
จังหวะนี้เข้ามาเจอพาวไลท์ไปหนึ่งทีดัสมิงเกอร์เข้าไป Unspeakable Horror ใส่เข้าไปที่ทางแบกครับแล้วพารานอยไปแนวหลังพยายามที่จะเบรกครับสำหรับทาง เอ็ม เอฟ เปิด Bullet Time ครับแต่ดาเลียสสามารถฆ่าลิซ่าไปได้แล้วในขณะที่เวนสามารถเก็บทางดาเลียสได้เช่นกันแล้วเอสเอลสามารถเก็บแบกจังหวะนี้เอาคืนครับสำหรับทาง EOS ไล่ยิงอย่างนี้ Mystic Shot แล้วก็โดดไปยิงเรียบร้อยครับ double kill โดย เอส เอล หรือว่า Legendary นั่นเองแล้วจังหวะนี้แฟดไปครับเล็กคอนนิ่งครับขอแค่ได้เกี่ยวเล็กคอนนิ่งนิดเดียวส่วนทางเซตรอจังหวะครับโอ้ Living Shadow ขึ้นมา Shadow Slash แล้วโดนอีกไหนแฟดลงไปก็ตายอยู่ดีครับสำหรับทางไลเวนครับแต่ว่านี่ครับอาเกนชิปขึ้นมายิง Mystic Shot จังหวะนี้ยังคงตามครับมี red buff ใช่ไหมอเล็กซ์กอจะไปไหนครับจังหวะนี้เอเลียวยังคงตามอยู่ครับไล่ยิง Mystic Shot อีกหนึ่งทียังคงตามกันแบบสี่คูณร้อยแล้วยิงไปแต่ว่าทางอเล็กซ์แฟดหลบไปแล้วแต่อาเคนชิปมาได้สวยงามครับจังหวะนี้อเล็กซ์ก็พยายามหาทางใช้ Living Shadow ขึ้นทางด้านบนครับแล้วขึ้นไปแล้วครับแต่ว่าเคมาครับฮิวเร่ง speed ให้กับตัวเองแล้วยังคงตามอยู่ครับจังหวะนี้ยังคงไล่จับกันอยู่ยังคงไม่เลิกครับขอได้แค่เกี่ยวแต่ไม่เอานะครับสำหรับทางเคครับแล้วก็โยกไปทางด้านซ้ายนะครับเหมือนจะคุมบารอนนั่นเองมีการปัก
ตอนนี้คุมบาลอนแล้ว
Purple Ward ครับบอร์ดม่วงนะครับเพื่อที่จะดูว่ามีวอร์ดไหมในแถวๆด้านหลังบารอนนั่นเองแล้วก็เดินเช็คครับพยายามเดินกันเป็นกลุ่มครับในตอนนี้ ในขณะที่ทาง The Escape Fight ครับสี่คนก็เดินตามเข้ามาเหมือนจะเอะใจครับว่าเอ้ยมันไปเอาบารอนหรือเปล่าครับในขณะที่เมื่อกี้เทรดนะจะ warp กลับอยู่แล้วนะครับแต่ว่าก็ต้องเดินตามเพื่อนมาด้วย แล้วมีเซตมาแล้วจังหวะนี้มีคนดักอยู่ครับดักอยู่ครับกลุ่มลูกเสือครับแต่ว่าโอ้โหเมกเอเลียนเข้ามาแต่ว่าโดนพาวไลท์จังหวะนี้โอ้โหเฟยกไปนะครับแล้ว Two Shot Barrage เข้ามาโดนตรงๆนะครับโอ้โหโบรเกนวิงหนึ่งทีตัวลอยกันเคว้งคว้างเลยส่วนทางน้องเทิร์นโดนเอ็กซอร์และ Bullet Time ทำงานสอยเข้ามาในมุมแคบจังหวะนี้ไม่รอดครับสำหรับทางอลิสตานะครับแล้วจังหวะนี้ เซตจะเอาให้ได้ครับ พยายามยิงกลับแต่ว่า Invention มาครับสำหรับทางเคแต่ว่าก็ไม่รอดเหมือนกันสำหรับทางไลเวนครับทำให้ไวแบร์สามารถเก็บ triple kill ไปได้จังหวะนี้ ส่วนทางเอเลียวไม่น่ารอดครับจังหวะนี้เรียบร้อยครับ quadra kill ครับเกิดขึ้นโดยอังโนครับ โวยแบร์สามารถเก็บ quadra kill ไปได้ด้วยนะฮะอืมก็เรียกได้ว่าทำให้ทาง Escape Five ขึ้นมานำเป็น ยี่สิบสอง ต่อสิบห้าถึงทีแล้วจังหวะนี้กำลังยิงทูจอบลาแล้วโดนดึงเข้ามาโดนงัดอีกหนึ่งทีด้วย โอ้โห Rolling Thunder ครับแล้วจังหวะนี้ Invention ให้สำหรับทาง เอส วี แอล ครับแล้วน็อกเทอร์พยายามปิดพลังเลยพุ่งเข้าไปเข้ามากี่เบิร์ดอีกหนึ่งทีแล้วสับคืนอย่างนี้อีกไนตายไหมครับ เอ็ม เจ มีชิเรียบร้อยครับแต่ก็ไม่รอดครับ เอ็ม เจ เก็บ double kill ไปก่อนที่รีเวนสามารถเก็บทางดาเลียสได้แล้วทางน็อกเทิร์นก็ไม่รอดเหมือนกันครับโดนเก็บไปเหมือนกันนะแล้วก็แน่นอนครับว่าทาง e Legendary left the game เลยนะครับ เหมือนรู้แล้วครับว่าแพ้แน่นอนครับ Nexus ก็ตกเป็นของฝั่ง Escape Fight นั่นเองครับ นั่นก็คือ winner ครับ โดย Escape Fight ครับในเกมที่ หนึ่ง ครับ